เคารพ หลวงพ่อพระครูจารุปริยติการ เจ้าวัดวัดหนองขุนรองเจ้าคณะอำเภอม่วงสามสิบ พระเถรานุเถระที่เคารพทุกรูป เจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่าน สำหรับในวันนี้ วัดหนองขุนจะได้ประกอบพิธีทักษิณานุปทานมัติกาบังสกุล เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแด่บรรพบุรุษจีนฮ่องกง ซึ่งการประกอบพิธีในวันนี้ได้รับความอุปถัมภ์จากมูลนิธิพระสังฆราชฮ่องกง โอมศิวานามาวาลี คุณแม่ชีทองสุขนามเกียรติศรี และคณะศิษยานุศิษย์จีนฮ่องกงทุกคนทุกท่าน ที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการให้ความอุปถัมภ์ในการประกอบพิธีทักษิณานุปทานมัติกาบังสกุล ได้กราบนิมนต์หลวงพ่อครูบาอาจารย์และก็นิมนต์พระภิกษุสามเณรวัดหนองขุนทุกรูป ได้เมตตาเป็นเนื้อนาบุญ ในพิธีมัติกาบังสกุล นะซึ่งถือว่าเป็นพิธีที่ได้ประพฤติปฏิบัติได้กระทำมาโดยตลอดนะซึ่งถือว่า ญาติโยมนั้นได้ให้ความสำคัญได้ระลึกนึกถึง ครูบาอาจารย์พ่อแม่บรรพบุรุษ และก็บุคคลอันเป็นที่รักรวมถึงได้อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉา มิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสุตังเอกังสมยังภะคะวาปาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิกทาเยตัตระโค ภะคะวาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเว อันตาปะปะจิเต ธัมมาอกุศล ธัมมาอัพยากตา นายสัมปยุตตา วัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิรุชันติ เตสังอุป จ
ตุปัจจยาทีนี้
จตุปัจจยาทีนี้
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
จตุปัจจยาทีนี้
จตุปัจจยาทีนี้บริวารทั้งหลายเหล่านี้
สัป แด่พระภิกษุ
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์ ขอให้พ้นจากทุกข์ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยกุศลผลบุญนี้
ด้วยกุศลผลบุญนี้
ขออุทิศให้
ขออุทิศให้
พระศรีรัตนตรัย
ศรีรัตน
เทวดาได้ อนุโมทนารับส่วนบุญส่วนกุศล นะครับหลักคุณธรรมอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของความกตัญญูกตเวที เรารู้คุณ แล้วเราก็ได้ตอบแทนคุณเมื่อท่านได้ ละจากโลกนี้ไป นะครับผู้ที่ยังอยู่อนุชนคนรุ่นหลัง ใจพระภิกษุสามเณรที่มาศึกษาเล่าเรียนได้เล็งเห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ปุราปริปุเรนติ สาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา